Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind.
เออพิวอาทิตย์หน้ามีงานคอสเพลย์แล้วอะลองไงดีวะ จะแต่งเป็นอะไรดี
เราไม่อยากแต่งเองแล้วอ่ะอยากไปถ่ายคนอื่นเขาคอสมั่ง
เออเราก็อยากถ่ายอะอยากมีรูปสาวๆเก็บไว้บ้างอะ
แล้วจะใช้อะไรถ่ายอ่ะ
กล้องโทรศัพท์ไง
งานใหญ่ทั้งทีซื้อกล้องเลยดีไหม
โอ้กล้องมันแพงนะตั้งสามหมื่นอะสามหมื่นสี่หมื่นอะในบัญชีเรามีอยู่หมื่นเก้าเอง
เรามีรุ่นพี่คนหนึ่งขายกล้องมือสองอ่ะชื่อพี่เจไดเรียนอยู่นิเทศปีแปด
โอ้แกอยู่ปีแปดเลยเหรอแกอยู่มอนี้ปะ
อยู่อยู่
แล้วแกขายเท่าไหร่อะ
อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
อยากได้ราคาสักหมื่นห้า
หมื่นห้าเหรอ
แล้วมีเบอร์ติดต่ออะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าต้อง
ได้ได้เดี๋ยวส่งเบอร์ไปให้
โอเคส่งมาในเฟซเลยเพื่อนเดี๋ยวโทรหาแกเลยเย็นนี้ได้นัดนัดรับของเลย
โอเค
เออสวัสดีครับนี่พี่เจไดป่ะครับ
ใช่ครับน้องมีอะไรครับติดต่องานเลยครับ
เออเห็นเพื่อนผมบอกว่าพี่เปิดร้านขายกล้องนะครับพี่ว่าเออสนใจว่าจะซื้อกล้องมือสองพี่ซะหน่อย
อ๋อน้องสนใจตัวประมาณไหนอะ
เออผมขอราคาต่ำๆหน่อยพี่ผมเพิ่งมือสมัครเล่นเพิ่ง turn pro ขอแบบตัวราคาต่ำๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาที่ร้านมาให้ดูแล้วกันน้อง
อ๋อ
น้องสะดวกวันนี้ไหม
วันนี้สะดวกครับพี่สะดวก
เอาเวลาประมาณไหนอะ
เอ่อบ่ายๆแล้วกันครับพี่เพราะเลิกเรียนบ่ายๆพอดี
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาที่ร้านเอาเข้าให้ดูแล้วกันโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวถึงมองไงพี่โทรหาผมนะ
ได้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทอฟฟี่
ว่าไงน้องเจได
พี่มันมีรุ่นน้องผมมาติดต่อซื้อกล้องเนี่ยเอาแบบตัวไม่ต้องสูงมากตัวต่ำๆมันช่วงนี้มีกล้องตัวไหนเข้าร้านแล้วบ้างพี่
เนี่ยมีตัวใหม่เพิ่งเข้ามาเลยเป็น Nikon ดี สามพันหนึ่ง
อืมแล้วราคาเป็นไงบ้างครับ
พี่ต้องการราคาหมื่นหกพันนะถ้าต่ำกว่าหมื่นสี่พี่ไม่ขายนะ
โอเคครับหมื่นหกนะครับ
อ่าเออแต่มีเจ้าหนึ่งนะติดต่อพี่มาเหมือนกัน เป็นตัวนี้แหละแต่ให้ราคาพี่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแต่พี่ยังไม่ตกลงนะแล้วก็ลองไปดูเจ้าของเราก่อนละกันถ้ายังไงก็บอกพี่ด้วย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปเอาของที่ร้านเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่เจสวัสดีครับ
นะ กล้องให้น้องตามหา ได้มาแล้ว
ว้าว ไหนพี่เอาอะไรมาให้
ตัวนี้เป็นนิคอนนะครับ ดีสามพันหนึ่ง น้องเพิ่งจะไปถ่ายอะไรเนี่ย
เอ่อพิตตี้พี่นี่กล้องตัวแรกเลยนะถ้าซื้ออะ
ไปตี อย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบฟังก์ชันแบบฝึกหัด turn pro แล้วทุกอย่างครบหมดน้องมีเลนส์เนี่ยน้องจะไปถ่ายซูมก็ได้
อ๋อ
น้องจะถ่ายเก็บมุมกว้างได้หมด
ถ่ายซูมได้จอแบบซูมเข้าไปเห็นอะไรชัดๆได้หมดเลย
ได้เลยชัดหมดเห็นหมด
แล้วแล้วถ้ามันมืดอะพี่แบบ
เอ้ย
ผมต้องซื้อแฟลชโอ้โอ้ว้าวมีแฟลชในตัวด้วย
ตัวนี้มีแฟลชในตัวครับ ไอ้น้องจะเอาแฟลชติดหัวกล้องนี้เลยก็ได้แบบไม่ต้องไม่ต้องแบบไปหามาไม่ต้องเปลืองตังค์เพิ่มนี่หรือว่าน้องแบบโปรขึ้นมาน้องจะเอาแฟลชมาติดตรงนี้เองก็ได้แล้วแต่น้องครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แถมนี่พี่ตัวนี้มันติดฟิล์มให้แล้ว ไม่ต้องกลัวเป็นลงเป็นรอยแล้วติดฟิล์มมาเช็ดปุ๊บความสะอาดง่าย
อืม
แล้วก็เนี่ยตัวนี้มันมันใหม่มากแบบคนถ่ายเขาถ่ายไม่ถึงพันรูปเอง
อ๋อ
ถ้าน้องซื้อเนี่ยพี่แถมกระเป๋าแล้วมีชุดความสะอาดเริ่มต้นได้เลย ทั้งหมดในพี่ ปัจจัยถ้าที่ร้านเนี่ยพี่ขายสองหมื่น แต่พี่ขายน้องแบบถึงน้องไว้แหละพี่ให้หมื่นแปดแล้วกันนะ
โอ้พี่หมื่นแปดเลยเหรอ
ไม่จับ ครับ
ผมมันก็หนักเหมือนกันนะเพิ่งเคยจับกล้องโปรครั้งแรก
ครับ
เออพี่ผมไม่ค่อยมีเงินอ่ะหมื่นสี่ได้ไหม
หมื่นสี่มันไม่ใช่แล้วราคานี้ไอ้หมื่นแปดนี่พี่ตั้ง
ไม่ผมไม่ตลกพี่ผมหมื่นสี่จริงๆไม่มุกด้วย
พี่ตั้งกะไม่ต่อแล้วหมื่นแปดพี่กะมันไม่ได้จริงน้อง
โอ้พี่ผมต้องเก็บไอ้นี่ของก็เงินเก็บส่วนตัวไม่ได้ของเงินพ่อแม่มาเลยว่าจะต้องไปเอาเงินไปทำอะไรหลายๆอย่างด้วยอะเออหมื่นห้าได้ป่ะพี่
ไม่ได้ดีครับน้องกล้องนี้มันมันมันใหม่มากอะมันเหมือนถ้าจะเป็นมือหนึ่งเลยเนี่ย
อืม เอาไงดีวะ เออกูเห็นในเว็บแม่งขายหมื่นเจ็ดอะ
หมื่นเจ็ดเองเหรอ
เออตัวก็ประมาณนี้แหละ แต่ไม่ ไม่รู้จักไงเดี๋ยวเออต้องติดต่อไปก็เห็นว่าเนี่ยตัวนิคอนเหมือนกันนี่แหละหมื่นเจ็ดตัวนี้เลย เออ หมื่น ห้าพันห้าร้อยได้ป่ะพี่
น้องเตยจังเอางี้ดีกว่าพี่ให้สุดท้ายแล้ว พี่ขอหมื่นหกพันห้าร้อยแต่พี่แถมให้นี้ด้วยอ่ะ
อะไรอะกระเป๋าพี่บอกแล้วพี่จะแถมกระเป๋าตอนแรกอะ
เดี๋ยวก่อนพี่หาก่อนเดี๋ยวนี่เจอแล้ว นี่เมมน้องไม่มีอะไรเลยนี่
ไม่มีอะไรเลย
นี่เมมตัวนี้ถ้าน้องซื้อข้างนอกเลยนะเป็นพันนะเมมแบบ turn pro เลยคือน้องใช้ยาวๆเลยตัวนี้น้องเปลี่ยนกล้องอะไรเมมตัวนี้ใช้แล้วโอ้เป็นสิบปีอะ
อืม
สามสองกิกความจุน้องถ่ายได้ห้าพันกว่ารูปอะ
ห้าพันกว่ารูป
ความเร็วเข้าคอมให้น้องเปิดคือปั๊บปุ๊บเนี่ยได้แล้ว
โอ้นมบานเลยทีเนี้ย
ใช่อันนี้ซื้อโอ้โหหลายพันนะเนี่ย
หลายพันเหรอครับ
ครับดีมากพี่เอาแค่หมื่นหกพันห้าร้อยพี่ขอแค่นี้พอแล้วพี่ลดให้น้องพันห้าจากราคาที่พี่ตั้ง เอาไงสนใจไหม
คือ พี่ขายผมหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยและแถม
ใช่ขายแล้ว
แมมนี้ให้ผมด้วย
อันนี้ด้วยอ่ะ ใช่น้อง เอาไงครับ
คือผมได้ทั้งแมมได้ทั้งกล้องแล้วก็ทำความสะอาดกล้องอะไรหมดเลย
ได้หมดเลยกระเป๋าความสะอาดเลนเลินเนี่ย
ติดฟิล์มให้แล้วด้วย
ติดฟิล์มคือครบอ่ะอ่ะ
โอ้
คือพรุ่งนี้ไปถ่ายเลยเนี่ยเนี่ยจะถ่ายเลยเนี่ยซื้อเอาตังค์มาเอาไปเลย
เอ ว่าคุ้มนะ
โอ้กว่าในเว็บนะ
เออโอ้กว่าในเว็บไปเหี้ยถูกกว่าตั้งห้าร้อยก็เอาอะ
โอเคนะครับ
โอเคครับพี่ผมซื้อเดี๋ยวผมโอนผมให้พิวโอนเงินให้เลย
โอเคครับตกลงนะครับครับ
โอเคครับพี่ผมตกลงซื้อเดี๋ยวยังไงพี่ก็ช่วยสอนวิธีเออเซ็ตกล้องเบื้องต้นอะไรให้ผมด้วยนะ
ได้ครับโอเคพี่ไปแล้ว
ครับตกลงผมซื้อพี่ครับผมมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
สวัสดี